สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการกินป่นกับข้าวเหนียวนะครับ กินยังไงจะไม่ให้เสียเปรียบเพื่อนนะครับ การกินข้าวเหนียวนะครับ ก็มีเทคนิคมากมายนะครับ วันนี้จะมาสาธิตนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นป่นปลานะครับ ผักก็จะมีผักชีลาวนะครับ แล้วก็อันนี้บ้านผมเรียกผักใส่นะครับ ภาษากลางมะระนะครับ อ่ะ ไปกันเลยครับ อ่ะ สาธิตเลยนะครับ ข้าวเหนียวนะครับ เราก็ต้องปั้นนะครับ ปั้นให้เป็นคำแบบนี้นะครับ จ้ำเฉยๆไม่ได้นะครับ เสียเปรียบเพื่อนนะครับ ถ้าอยู่กันหลายคนนี่แบบเราเสียเปรียบเลยนะครับ ดูเทคนิคดีๆนะครับ สังเกตมือนะครับ มือต้องทำแบบนี้นะครับ พอได้ที่แล้วนะครับ เราจ้ำไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับ มือนะครับ เราต้องล็อกนะครับ โป้มือต้องล็อกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผมเห็นไหมฮะ เราต้องล็อกนะครับ น่า นิ้วจัดยังไงนะครับ ต้องดูนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เข้าปากเลย อืม อร่อยนะครับ การกินป่นนะครับ ถ้าเราไม่มีเทคนิคนะครับ เราจะเสียเปรียบเพื่อนนะครับ ใหม่นะครับ นี่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ปั้นให้แบบประมาณนี้นะครับ ไปเลยนะครับ มาอย่างนี้นะครับ นี่จะทำให้ดูนะครับ จ้ำแป๊บ หนีบเลยนะครับ นี่ต้องล็อกเลยนะครับ รีบล็อกเลยนะครับ หัวโป้มือนะครับ รีบล็อกเลยนะครับ อืม ต้องมีการฝึกฝนนะครับกินข้าวเหนียวนะครับ ต้องใช้มือนะครับ ไม่ใช้ช้อนนะครับ อีสานแท้ต้องใช้มือนะครับ เอาใหม่นะครับ ดูบ่อยๆนะครับ ต้องจำให้ได้นะครับ นี่เลยนะครับ จ้ำนะครับ โป้มือหนีบเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็หงายขึ้นนะครับ ไม่งั้นข้าวจะเหนื่อยนะครับอืมบางคนกินไม่เป็นนะครับ ก็จ้ำแต่น้ำนะครับ อันนี้เสียเปรียบนะครับ แต่ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ เราพร้อมเสมอนะครับ ทุกสมรภูมิเลยนะครับ มาดูอีกนะครับ จ้ำลงไปเลยครับ หนีบเลยนะครับ นี่รีบปฏิบัติการนะครับ หงาย นี่สำหรับเทคนิคดีๆวันนี้นะครับ การกินข้าวเหนียวกับป่นนะครับ กินอย่างไรไม่ให้เสียเปรียบเพื่อนนะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ